สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR ห้าร้อย อาร์ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับของแต่งฮะ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ้าวมา มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ สามารถขอจากเซลล์ฝ่ายขายได้เลย จอเรือนไมล์สวยใสครับ เหมือนเดิมครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนกุญแจชิปครบ สอง ดอกนะฮะ หัวโช้คสวยไม่มีรอยขัน รอย service แผงข้อบนเดิมสวยครับ นี่ฮะ โลโก้ HONDA ยังอยู่ครบเลยไม่มีรอย ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนราง ปลอกแฮนด์แต่งครับ ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์มือแตะอ่ามือเบรกเป็นของแต่งเป็นงาน ซี เอ็น ซี สามารถปรับระดับได้ กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งฝาถังสวยด้านในสวยครับ ไม่มีคราบสนิมตัวถังไม่มีบุบลักยิ้มนะฮะ เบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิม ไม่มีขาดไม่มีรูแฟริ่งด้านท้ายเดิมสติ๊กเกอร์เต็มนะฮะ ไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแน่นอนครับ มา มาด้านหน้า คันนี้นะครับ มาเพราะว่าชิวหน้าแต่งทรงสูงนะครับ หน้ากากด้านหน้าเดิมครับสติ๊กเกอร์เดิมน็อตเดิมทุกตัวนะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ มีเพียงรอยหินบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานนะฮะบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้านะครับสภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่งเบิกใหม่นะฮะขอบล้อด้านหน้ายังคงเป็นสีเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คสวยไม่มีรอยนะครับเสริมคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งคอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับอกด้านล่างแนบสนิทชิดทุกจุดสติ๊กเกอร์เต็มครบครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าฝั่งขวาครับยางเต็มฮะเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะจาก Dynamic เป็นแบบ slip-on มาฟังเสียงกัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับเดินเรียบครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานจานเบรกด้านหลังมาดูครับนี่เป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังสวยครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่เกือบต้องบอกว่าเกือบเต็มเหมือนใหม่ท้ายสั้นแต่งนะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซลาเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับแฟริ่งด้านซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือแตกร้าวครับหน้าเครื่องฝั่งซ้าย แห้งใสเหมือนใหม่ครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวครับฟรีทุกอย่างครับค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งค่าโอนจัดให้ครับทุกอย่างเลยใครหาอยู่จาก CBR ห้าร้อย คันนี้ครับมาครับรีบมาแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ